แล้วการที่เราเรียกคนดำอย่างเงี้ยมันไม่ถือเป็นการเหยียดผิวนะ
อืม
I'm a ไพฉันเป็นแป๊บ
ไม่ใช่ถามว่า what's your sign
Got energy.
I don't got energy ฉันไม่อยากได้พลังงาน สวัสดีครับผมเพียว zbd วู้ฮู้อ่ะวันนี้ผมจะไปดูจัสตินบีเบอร์เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะจัสตินบีเบอร์เนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตที่ประเทศไทย แล้วก็หายไปนานมาก จนวันนี้จะกลับมาอีกครั้งในรอบ สิบ ปี ตั้งแต่ปีสองพันสิบสาม สิบสาม ไม่ สิบสาม มันก็ต้องสิบสี่อะสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสองก็จริงๆแล้ว เก้า ปีไม่ใช่ สิบ ปี เอาเป็นว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันนี้นะครับผม ซึ่งมันไม่รู้วันไหนอะแต่ในช่อง Official เขาเนี่ยปล่อยเพลงสั้นๆ จะเรียกว่าเพลงโปรโมท teaser หรือหรืออะไรดีหรือหนังสั้นหรือบทอาขยานฝรั่งมีบทอาขยานไหม
ไม่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ ตอนเรียนตอนเรียนเงี้ยเขามีส่งอาขยานไหมอย่างประเทศไทยก็มีแมวเอ๋ยแมวเมียวรูปร่างปลา
ไม่น่ามีนะ
ไม่น่ามีเดี๋ยววันนี้เราจะมา
ไม่น่า
react กันนะครับผมว่าในรอบ สิบ ปีที่จัสตินบีเบอร์มาคอนเสิร์ตแล้วเขาปล่อยเพลง teaser เล็กๆน้อยๆมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่เห็นไหมน้ำ มะนาว
Are you uh you're recording right now?
What'd you say? Yeah, I'm recording everything.
Okay, great, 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 great. All right.
เอ่อคุณพร้อมที่จะถ่ายหรือยังคุณพร้อมที่จะทำงานหรือยังอะไรเงี้ยถูกเปล่าวะไม่รู้อะอ่ะเดี๋ยวเรามั่วเดี๋ยวเราเชิญล่ามมาดีกว่าเราเอาล่ามเข้ามาแปลให้เลยดีกว่ามา ขอเชิญอาซ่านะครับผมเป็นทีมตัดต่อของ mymatenate นะเออ
เอาสวัสดีสวัสดีครับพี่ขาเอาสวัสดีพี่เพียวเออ
เออโอเคเป็นไงสวัสดีครับผม
เออ
ก็นานๆได้เจอกันที
โอ้เจอกันโอ้เมื่อวานก็เพิ่งเจอเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งเจอเออ
เมื่อกี้เพิ่งเจอเอ้ยเราเพิ่งเพิ่งเจอเพิ่งเจอเอาวันนี้พี่จะให้มาช่วยแปลเพลงของจัสตินบีเบอร์ให้หน่อย
โอ้ได้เนี่ยผมพร้อมจะดูไปดูคอน
นี่ติ่งจัสตินเลยนะ
สุดๆเนี่ยจะไปดูคอนเสิร์ตกับพี่เนทอยู่เนี่ย
ยืนคู่กันเลยเหรอ
เฮ้ยอยู่คู่กันเลยแต่ว่าห่างกันรั้วหนึ่งนะพี่เนทหมื่นหกกับผมอยู่เจ็ดพันห้าเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะ
เอ้าก็มันห่างกันแค่นี้อ่ะ
เราไม่เอาหมื่นหกไปเลยจะแบบ
ก็เสียตั้งเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งกับพี่เพียว
อ๋อ save cost save cost อ่า
save cost เราไม่ได้ต้องการแบบเหงื่อจัสตินเหมือนกับ
เอาเหมือนเนทเนี่ย
กินไม่ต้องการขนาด
แล้วเราต้องการอะไร
เราต้องการ
สาวข้างๆที่ไปดูคอนเสิร์ต
ไม่ได้ดิ
ไม่ได้อะก็คือเปิดขายบัตรยี่สิบเก้านี้
ใช่
ก็คือพรุ่งนี้เออ
เออพรุ่งนี้เอ้ยแต่ถ้าเขาว่าคุณนาธานคุณนาธานเขาน่าจะให้แบบทั้งออฟฟิศอะรอกดบัตรให้เขานะ
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยเขามาเตรียม
คือแบบต้องการจะให้ได้เลย
ใช่ก็เขามาเตรียมกับ editor อยู่เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยว่าแบบพรุ่งนี้นะทุกคนเก้าโมงห้าสิบนาทีนะเราจะรอเปิดคอมทุกเครื่องเพื่อกดบัตรนะ
แล้วถ้าสมมุติว่ากดได้ทุกเครื่องเลย
เอาก็จ่ายตังค์เองดิ
เออ
เราไม่ได้ผิดเราดิ
เออใช่ไหมก็แปลว่าอาจจะได้ไปให้ทุกคนเลยเออ
เออใช่ เออ ไปทั้งออฟฟิศเนี่ย คนละหมื่นหก
คนละหมื่นหกหมื่นหกได้เหงื่อจัสตินทุกคนกันทั่วหน้า
เออ
อ่ะวันนี้จึงจะให้มาแปลเพลง
ฮะ
เออนั่นแหละเพลงใหม่อย่างที่บอกอ่ะเริ่มเลย
Are you uh
What'd you say?
Recording right now?
Yeah, I'm recording.
จัสตินกำลังถามว่าแบบเออกำลังถ่ายอยู่หรอ
Let's go.
Should we do this?
Let's do it.
พร้อมไหมไป
เฮ้ยน่ารักนะ
You entice me.
โอเคพอดิไอสองสองอันเนี้ยแรกอะ this shit dicey you entice me แปลว่าแบบอ่ะเฮ้ยอันนี้แบบมันน่าอันตรายนะ สิ่งเนี้ยสิ่งสิ่งนี้มันน่าอันตรายนะ
แต่ชื่อเพลงเขาคือ I feel funny คือแบบกูอารมณ์สนุกสนานแล้วมันอันตรายอะไรวะ
เออ ไม่รู้ว่าอาจจะมีผู้หญิงหรืออะไร แต่ว่าเอ๊ะเขาก็มีภรรยาของเขานะเขาคงไม่ได้ไปเล่นอะไรกับไฟหรือเปล่า
เอ้ย ใครใคร ใครนะ อ่ะต่อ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 
อ่ะ
What's your sign? What's your sign? I'm a Pisces. I'm a Pisces.
ฉันเป็นแป๊บ
ไม่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
I'm a Pisces ฉันเป็นแป๊บ
ถามว่า what's your sign I'm a Pisces เขาถามว่าเไม่ใช่
ชื่อของคุณชื่ออะไร ลายเซ็นของคุณคืออะไร
ไม่ใช่เขาจะไปขออะไรเซ็นทำไมแล้ว
ก็อะไรนะ What your sign sign ก็คือลายเซ็นไม่เหรอ
ไม่ใช่ใน sign ที่เขาหมายถึงนะตอนนี้คือราศีคือคุณราศีของคุณคืออะไร
อ๋อ ถามราศีจะเป็นหมอดูซะแล้ว
ที่จะแบบไปเป็นหมอ
อ่าโอเคอ่ะต่อต่อต่อ
Please no fighting. Please no fighting. I don't
เราอยากที่จะต่อสู้
ไม่เขาบอกว่า please no fighting อย่าต่อสู้นะ
อ๋อ please no ทำไมฟังไม่รู้เรื่องเลยวะ ดีนะเนี่ยให้คนมาช่วยแปลไม่งั้นก็มั่วซั่วไปหมดเลยเนี่ยอ่ะต่อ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 
got energy.
I don't got energy ฉันไม่อยากได้พลังงาน
ไม่ใช่แล้ว
อะไร
เขาบอกว่า I don't got energy เขาหมายถึงว่า
ฉันได้รับพลังงานจากราศี
ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวอะไรกับราศีแล้วเออเขาแค่พูดว่าแบบฉันไม่มีแบบพลังงานแล้วนะ
อ๋อโดน
ฉัเหนื่อยแล้วอะ
โดนสูบไปหมดแล้ว
Please just hate me. Please just hate me. Bills on bills. Bills on bills.
Bills on bill ก่อสร้างในก่อสร้าง
อันนั้นมัน bill
อ๋อแล้วอะไรก็ bills เหมือนกัน
bills เขาหมายถึงแบบ เงินเนี่ยเงินเนี่ย bill
เงินก็ money ไง money money money
I don't got energy. No, no. Please just hate me. Please just hate me. Bills on bills.
เห็นนะ bills on bill
ไม่ใช่เขาหมายถึง bills on bill นี่เขาเวลาฝรั่งเขาเรียกว่าแบงก์อ่ะเขาเรียกว่า bill
อ๋อบิลบิล เช็คบิลหน่อย check bill
พูดถึงเช็คบิลเนี่ยผมมีอะไรจะมาบอกพี่
ว่า
รู้ว่าต่างประเทศอ่ะเขาไม่ใช้เช็คบิลนะ
เขาเรียกว่าอะไร
เขาคือมันจะมีแบบฝั่งเอ่อยุโรปกับอเมริกาเขาจะใช้ไม่เหมือนกัน
อ่า
ต่างคนอ่ะจะใช้ไม่เช็คอย่างเดียวก็บิล bill เพราะว่าเช็คกับบิลมันมีความหมายเดียวกัน
คืออันเดียวกัน
ใช่ เวลาคนไทยพูดว่าเช็คบิลหน่อยมันเหมือนแบบว่าคิดตังค์คิดตังค์หน่อย
อ๋อ แต่คนไทยเขาชอบแบบพูดอะไรสองพยางค์
ใช่
คนไทยไม่ชอบไม่ชอบพูดพยางค์เดียว เพราะว่ามันแบบมันทำให้คำที่แบบมันมันไม่เพราะไม่สวยไม่ฟริ้งอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยน้องบิล คืออะไรก็เขียนบิลเงินสดให้กูเฉยเลยนะน่ะ
I want to make them. Want to make them.
I want to laptop ฉันต้องการแล็ปท็อปหรือว่า I want to make love ฉันต้องการที่จะจะร่วมรักจะสร้างรัก
ไม่เขาบอกว่า I want to make them
make them
เออแต่ว่าพี่ยังฟังไม่ไม่ต่อไงว่าแบบมันเขาพูดอะไรพี่ก็หยุดแล้วเนี่ย
อ๋อไม่รู้อะก็ได้ยินเนี่ยอ่าต่อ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 
All these hearts. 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 I used to break them. I used to break them. But I
I use the break them
เมื่อกี้ที่เขาพูดว่า I want to make them
อ่ะ
all these hearts เหมือนกับแบบอยากให้แบบกำลังใจให้ความรักให้ทุกอย่าง
อ๋อ
คนที่อยู่ในหน้ากองเซตอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเป็นพ่อพระ
เขามาให้กำลังใจนี่ถือเป็นพ่อพระเลยเหรอ
เออให้กำลังใจแบบเหนื่อยไหมทำงานเนี้ยเหนื่อยไหมเฮ้ยสู้ๆนะเออ
Settled down. I settled down. Yeah, I found a pocket. I found a pocket. I hold the game. I hold the game. And I won't drop.
I hold the game ฉันถือเกม
ใช่
เอ้าถูกครั้งนี้กูถูก
ใช่แต่เกมผมถามหน่อยไอเกมที่เขาหมายถึงเนี่ยมันคืออะไร
เราเป็นผู้คุมเกมอยู่แบบคุมโชคชะตาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เออ
เออ
มาว่ะ
เออเพราะฉันรีดผ้าแล้วก็ไปคุมเกม
ผมว่ามันไม่เกี่ยวกับรีดผ้านะ
ก็เมื่อกี้ I bill bill ฉันเช็คบิล แล้วก็เป็นเป็นผู้คุมเกม
ไอ้บิลนี่เขาหมายถึงก็ผมบอกพี่แล้วว่าเขาหมายถึงว่าเขามีเงินนะ
อ๋อ
เออ
ฉันมีเงิน ฉันเอาประมาณแบบว่ากูมีเงินซื้อชีวิตมึงอะใช่ไหมประมาณนี้ไหม
อาจจะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่ผมว่ามันก็โหดเกินไป
คือเพลงมันน่ารักน่าฟังแต่เนื้อหามันดูดุดันจังวะเอาฟังต่อฟังต่อเลย
I won't. I feel funny. I feel funny.
I feel funny คือเป็นคนเอาจริงนะ ฟังดูแล้วแบบเป็นคนที่เลวร้ายนะ ฉันมีเงินแล้วฉันที่แบบจะกุมชะตาชีวิตคุณได้ แล้วฉันรู้สึกสนุกสนาน อย่างนี้ประมาณนี้ป่ะ
ฉันรู้สึกสนุกสนานฉันรู้สึกตลกอ่ะแบบแบบ
เป็นพระเจ้า เออ feel feel God อะนะ
I feel funny.
อ่ะตัด blue screen ออกด้วย
I feel funny.
เราตัดสีเหลืองออกบ้างไหม
ใครจะตัดสีเหลืองอะ
ลองดูไหมหนึ่งสองสามปึ๊บอ่ะฉากเหลืองเหมือนเดิม ไอ้นี่นี่นี่เขาใส่ไอ้โม่งไอ้โม่งด้วยนะ เอ็ม วี เพลงใหม่นะฮะ
I feel funny.
I feel funny นะ
I feel funny.
I feel funny.
I feel funny.
รู้สึกสนุกอ่ะไม่มีใครแบบชนหมัดกับจัสติน
เหงาเหงา
Chuckles. Laughing out chubbies.
อ่าอ่าเอ้ยขนจักรแล้ยังสีทองอ่ะ
ขอกลับไปดูแบบไปด้วย
เอ้ยดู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 
เอา
เฮ้ยนะโอ้โหโอ้โหนี่นี่ stop ไปดูเลยนี่นี่ขนจักรแล้แบบ
ออกมาแบบ
ฟูฟองมาก
ปึ้มเลย
เออถ้าเต้นแบบกวนครีมอ่ะ
ถ้าเกิดมีแบบน้ำแข็งใสเขาคงแบบปั่นน้ำแข็งใส
อ่า หน้าตากวนตีนมาก
The energy on the funny video and then don't have any energy for our.
เขาบอกว่าวิดีโอเนี้ยมันก็คือการสนุกสนานนะ เราไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเยอะหรอกใช่ไหม
ใช่เขา
เอ้าถูกเว้ย
ไม่แล้วเขาก็พูดด้วยว่าแบบเออ funny video แสดงว่าผมคิดว่าเพลงอ่ะมันอาจจะเป็นเพลงเนี้ยแต่เป็นเวอร์ชันเต็ม
อ๋อ
ใช่หรือว่า
เออมา spoil เพลงมาแล้วนาทีครึ่ง
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อืมอ่ะโอเค ต่อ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 
Actual video that was shitty.
Honest
อ้าว
Honest จบจบแล้วเหรอ
เอ้าสรุปไม่ใช่หรอพี่เพียว
จบแล้วเหรอ
สรุปเพลงชื่อ Honest ว่ะ
Honest แปลว่าอะไรกะหรี่
มายังไง
ไม่ใช่แปลว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะแปล
ก็ไม่รู้อะ honest แปลว่าอะไร
honest honest ไม่มี h
on honest
honest แปลว่าเออความจริงใจ
อ๋อ แล้วคุณเอากะหรี่มาจากไหนวะเนี่ย
เออผมก็งง
อ๋อร้องร้องกับดอนโทลิเวอร์
ใช่อันนี้อ๋อมันถึงได้เห็นดอนโทลิเวอร์ไงเมื่อกี้
อ๋อ ดอนโทลิเวอร์มาจากไหน ก็เขา feat ด้วยกันอยู่แล้วทำไมเขาถึงมาสงสัยว่ามาอยู่ดีๆก็โผล่มา
อ่ะถ้าคนดูสงสัยนะว่าดอนโทลิเวอร์คือคือใครอ่ะพี่เพียวย้อนกลับไปให้ดูดิ
อ่ะ
Please don't spike me. Please don't.
อ่ะนั่นก็คือคนดำที่
ถักเปียเหมือนพี่เพียว dreadlock ป่ะ
เออ ไม่อะเขาเขาเปียเขาเปียเออ
อ๋อเขาก็เปียเออ
อันนี้ dreadlock แล้วการที่เราเรียกคนดำอย่างเงี้ยมันไม่ถือเป็นการเหยียดผิวนะเขาสนับสนุนให้เรียกคนดำมากกว่าผิวสี
อืม ผมคิดว่าเพราะเวลาพูดผิวสีอะมันเหมือนเราแบ่งแยก
ใช่แล้วแบบผิวสีเฮ้ยคนผิวสีกูสีอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
ก็คือถ้าเจอคนดำปุ๊บเราก็ไม่เรียกคนดำเลยเขาก็แบบอ๋อโอเคได้ Hi yo bro เออ
อ้าว what's up
What's up man yo nigga
เฮ้ยแต่คำนั้นห้ามพูด
คำนี้ไม่ได้เลยนะ
เออคำนี้ไม่ได้เลยนะคำว่าอะไรนะ
nigga nigga
เอาไม่ได้นะเอาอีกทีนึง
เออโดนโดนกระทืบเลยนะ nigga
สักพักเดี๋ยวพี่เพียวออกไปมีคนมารุมกระทืบ
โดนกระทืบเลยนะ ไม่ได้คำนี้ห้ามพูด ห้ามพูดกับคนดำเด็ดขาด
ใช่ ใช่
เราจะใช้คำว่าอะไรได้มั่งภาษาอังกฤษถ้าไปเจอคนดำปุ๊บเราจะเรียกเราจะเรียกคนนั้นอะว่าคนดำคืออะไร
ปกติเขาไม่เรียกไม่ใช่เขาก็เรียกชื่อกันนะเออ
เราก็ไม่ค่อยเรียกคนดำกันเนาะ เอออ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคลที่สาม
อ่าบุคคลที่สาม
บุคคลที่เราพูดถึงบุคคลที่สามแล้วเราจะเรียกเขาว่าเฮ้ยคนนั้นเป็นคนดำอะเราจะพูดว่าอะไร
He's a black guy.
เห็นไหมเราก็ใช้คำว่าคนดำไปเลยดีกว่าคนผิวสี ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะผมโปรดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับผม